วันนี้เป็นวันที่สองของการต่อเติมบ้านนะคะ พื้นที่เพิ่มเติมก็คือระเบียงข้างบ้าน แล้วก็ต่อเติมห้องครัวหลังบ้าน อันนี้เราจะมาส่องตัวบ้านกันนะคะ <laughs> ส่องบ้านของตัวเองนะคะ ส่องลอดอุโมงค์ซุ้มต้นไม้นี่เอง เพิ่งจะสร้างอุโมงค์เสร็จนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ไม้เลื้อยนะคะ เรามาดูพื้นที่หน้างานกันเลยนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังจะวางเสานะคะ เพิ่มเติมในจุดที่จะเป็นห้องครัวหลังบ้านนะคะ จุดระเบียงข้างบ้านทำไปแล้วนะคะ ขึ้นเสาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ มุมนี้เราจะมองเห็นก็คือด้านหลังบ้านที่จะเป็นห้องครัวนะคะ ตอนนี้ก็จะมีนั่งร้านเตรียมพร้อมไว้แล้ว ด้านนี้ก็คือด้านข้างนะคะ ส่วนนี้เราจะไม่ได้ต่อเติมอะไรนะคะ เราจะต่อเติมห้องครัว หลังบ้านในจุดนี้นะคะ กับระเบียงข้างบ้าน เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเสาของครัวหลังบ้าน ช่างก็ดึง ตัว นั่งร้านนะคะ มาในจุดที่ จะใช้งานนะคะ หลังบ้าน หลังบ้านในจุดนี้ก็จะมีลานซักล้างด้วยนะคะ แต่ในจุดลานซักล้างเนี่ยก็จะไม่ได้ มุงหลังคาเต็มนะคะ เราจะมุงไว้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เหลือเราจะไว้ให้มีแดดแสงสว่างส่องเข้ามานะคะ เพื่อเป็นลานซักล้างไว้ตากผ้าประมาณนี้นะคะ นะคะ จุดนี้ก็คือขึ้น นั่งร้านเพื่อที่จะ วางตัว คานนะคะ เนี่ยขึ้นขึ้นเสาแล้วก็ขึ้นคานเรียบร้อยนะคะ ขึ้นเสาขึ้นคาน ด้านนี้จะเป็นครัวหลังบ้าน ค่ะ ขึ้นคานแล้วนะคะ นี่มองจากมุมไกลๆนะคะ รักจังถ่ายจากศาลาพักผ่อนกลางน้ำนะคะ ขึ้นคานเสร็จก็จะขึ้นตัวแปรนะคะ ตัวแปรก็จะพาดทับข้างบนอีกทีหนึ่ง จุดนี้ก็คือหลังบ้านที่จะเป็นจุดห้องครัวนั่นเอง ช่างก็จะเชื่อมตัวคานเหล็กนะคะ เชื่อมต่อกับใต้หลังคาของ บ้านเดิมนะคะ บ้านเดิมนั่นเองเนี่ยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมด้าน ข้างของตัวบ้านนะคะ เป็นระเบียง จุดนี้ เนี่ยค่ะ เป็นตัวระเบียงข้างบ้านนะคะ มุมนี้ นะคะ ระเบียงเดิมจะมีหนึ่งระเบียงนะคะ ทางด้านหน้า เราก็จะเพิ่มระเบียง ด้านหน้าเข้ามาอีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ระเบียงด้านข้างค่ะ อีกสามห้องค่ะ ยาวจนเชื่อมต่อไปหลังบ้านซึ่งเป็นห้องครัว นะคะขึ้นโครงเสานะคะ ขึ้นคานแล้วก็ขึ้นตัวแปร นี่พ่อนั่งมองอยู่นะคะ <laughs> อยู่ในมุมของด้านหน้าบ้านนะคะ ตัวนี้จะมีโต๊ะไว้สำหรับนั่งนะคะ พ่อก็จะนั่งอยู่ใต้ต้นหว้าหน้าบ้านนั่นเองค่ะ อันนี้จะมองจากกำแพงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเห็นตัวบ้านอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ที่เดิมที่ติดมากับตัวบ้านนะคะ มีระเบียงด้าน ด้านเดียวนะคะ ห้องเดียว อ่า มีระเบียงห้องเดียว ซ้ายมือที่มีหน้าต่างก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนส่วนห้องที่หนึ่งนะคะ อยู่หน้าบ้าน ติดระเบียงหน้าบ้าน แล้วจังก็เพิ่มเติมระเบียงหน้าบ้านอีกห้องหนึ่งนะคะ ทางขวามือเนี่ยค่ะ ให้เป็นระเบียงเต็มพื้นที่ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างมองเข้ามาอีกนะคะ ก็จะเป็นจุดระเบียงข้างบ้าน ยาวจนกระทั่งถึงครัวหลังบ้านเลยนะคะ อันนี้คือเราจะเชื่อมต่อทั้งหลังเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เชื่อมยาวต่อไปจนถึงหลังบ้านเลย ก็จะทำหลังคานะคะ เผื่อกันสาดนะคะ ยื่นออกมา กว้างๆเลยนะคะ เพื่อที่จะกันสาด ในจุดหลังคาถึงตัวระเบียงนะคะ เราก็จะต่อกันสาดมาประมาณ สองเมตรห้าสิบค่ะ ก็จะยาวนะคะ ให้เลยในจุดที่เทพื้นปูนทางเดินนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝนเวลาตกลงมาชะพื้นนะคะ ให้ ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ